สะพานนาคราชเปรียบเหมือนทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และเทพเจ้า ราวสะพานที่ทำเป็นพญานาคคือสายรุ้ง เป็นทางเดินของเทพเจ้าสู่ท้องฟ้า การสร้างนาคที่ราวสะพานจึงเสมือนเป็นตัวแทนที่จำลองไว้บนโลกมนุษย์ ที่จุดกึ่งกลางของสะพานนาคราชช่วงที่หนึ่ง มีลายสลักดอกบัวแปดกลีบในวงกลม ล้อมรอบด้วยยัน เป็นเส้นคู่ขนานไปกับราวสะพาน หัวยันขมวดเป็นรูปกลีบดอกบัวอาจหมายถึงยันสำหรับประกอบพิธีกรรม ส่วนลายดอกบัวแปดกลีบอาจหมายถึงเทพประจำทิศทั้งแปดในศาสนาฮินดู เป็นจุดกำหนดการตั้งจิตอธิษฐานสำหรับผู้มาสักการะเทพเจ้า กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย